คนใต้
คนใต้ไม่รู้จะเกลียดกูเป็นไปไม่ได้อะกูเจอมีราคาเจอมีคุณค่าเจอดังเจอมีประโยชน์เจอมีราคาเจอมีคุณค่าคำแรกขึ้นด้วยยอดอ่ะแต่ยอดนี้มันยอดเรื่องเรื่องอ่ะ
จะยอดขี้อ่ะ
พอมือเจอยอดขี้ คือเจอกูมันเป็นเจอที่มีราคา
เจอมาแข่ง
ไม่ใช่มาแค่เอง คือที่เขาแคว้นคอที่เขาแคว้นคอที่เขานิยมแคว้นคอเดี๋ยวได้แคว้นคอ
ประหารชีวิต
คนเลยนั่น ก็มีเจอร้านชีวิตล่ะคือเจอกูนี่คือมีราคาเป็นมงคลเจอมีความหมายเจอกูคนคนคนไทยนิยมใช้กันทั่วประเทศล่ะ
กางเกงในอ่ะ
ก็ <laughs> เจออ้อก้อยเร็ว คือมึงนึกไงดีไทย คือเจอกูเจอไงที่ชุดนั่นน้องเบานะอ่ะวันนี้ตั้งเบา
เปรี้ย
มึงเคยกินขนมไทยๆไหมขนมไทยๆอ่ะเจอกูมันมีขนมไทยๆหนึ่งชนิดที่ว่าลงท้ายด้วยยิบอ่ะขึ้นด้วยเจอกูแล้วลงด้วยยิบอ่ะนมไรที่ยิบนมไรที่ยิบ
นมจีน
นมจีน <laughs> โจ๊กอะไรกันยิบนะดมกินมายิบกินเปลือ มันไม่ใช่
ให้เจอไรวะ
มึงนึกไงดีเท่ อ่ะน้องเบา
เปรี้ย
มึงเคยกินกล้วยไหมกล้วย
หอกเลยเคยกินเคยกินเคยกิน
ฮะ กล้วยได้แต่ว่าลูกยาวๆฮะแต่วิยาทิพย์เจอไกลๆครูฮะกล้วยแต่ลูกยาวๆก็เรียกกล้วยอ้อมมาได้กล้วยอ้อมมาได้กล้วยอ้อมจอมจนอ้อมจอมจน ไม่ใช่ มึงรู้จักหูไหม
โอ้รู้จักรู้จัก
หูไอ้ได้แต่ยาวๆไล่ๆพอเราไปโลกครบกลางดึกมันยิกก็อยากอูปลองอะไรอูปลองอะไรอูปลองบออูปลองเออ กูตีใส่ปลองเดี๋ยวเปรตเปรต
ให้เจอไรวะ
ปวดใจเลยคืนแจ้งแต่ยุดนิดไอ้ตองก็ไปมุดอยู่ในแก้ว อย่าเปรตหลายได้ด้วย ทีนี้แกกันแต่กูแต่งงานนี่แกตื้อว่าจะได้ใหญ่โตไปเลย แต่ว่าเด็กแกใช่กูเวลาแต่งงานเสร็จกูจะทำทุกแล้ว กูไม่ได้เมียนั่นแล้วใช่ไหม นั่นเออก็ทำเรื่องมั่งแกแต่งงานแต่งงานเสร็จก็กาวเลย กาวเออ ที่เราที่เรากดไป กดไปน้อย คือข้าวเจ้าเจ้านี่ เดี๋ยวเขากู เดี๋ยวจะเบาก็มากินข้าวไหม นั่นเป็นเรื่องเรา ข้าวงกัน ข้าวงเออ แต่ตึงบอกข้าวงเลยตำรวจเหรอ ข้าวงเสร็จแล้วก็จะเบา อาบน้ำเลย ทำไมอาบไม่ได้กัน ช่วยเย็นแต่โอ้งำน้ำก็กำมุมน้ำเลย กูแต่กลางวันก็ไม่อาบอยู่ที่ไรมึงวะ ฮัน ไม่อาบน้ำก็ย้ายนอนแก จกปลอกเล่ขี้ก้อยตีคอ ขี้มันนั่นตีคอมันแต่ขี้ก้อยอ่ะ ยืนในแหนงตะต้มไม่ต้องจำเป็นไม่ต้องแรง อาบน้ำมึงแกเออแกโดนสักสองกันเลยนะผมเมืองเมืองนี่เออ ทีนี้พออาบน้ำเสร็จแล้วก็เดินออกจากห้องน้ำ เหลือผักโบกคุยนอนอยู่ที่ห้องน้ำแกก็บ้าเลย เรียกว่าคุมเด็กเออ พอเดินออกจากห้องน้ำแล้วหาปลากดนู่จากพื้นเจ็ดตัวเอง มึงการุนเลยแกกูเลย ไอ้การุนเปลือ จะแม่มใจกูไปอาบน้ำไม่เปียกแล้วมาจะได้เองนะทำไร หามันเปลือกน้ำได้เวลา เพื่อก็อยากจะใจเดินให้เปลือกทางเลื่อนแก่บ้านกู ทีนี้ อาบน้ำเสร็จแล้วขึ้นเตียงเดียวจ้ะ ใส่ปิดไฟก่อนแล้วอ๋อ ปิดไฟเออเห็นไหมไฟช็อตตายกูเดี๋ยวนี้ เปียกเปียกเรือตัวก็ไม่ใช่ไปปิดไฟอย่างมึงกูทำให้กูตายแล้วเป็นนะแก มึงทำไมดีที่ไม่ต้องทำบาเลยกูจ่ายเจ็ดตัวจะไม่เจ็ดเจ็ดคนเออพอเจ็ดตัวเสร็จแล้วเจ็ดตัวเสร็จแล้วก็ปิดไฟ ปิดไฟเสร็จแล้วพอก็เจ้าเจ้านอนรอแล้วเราจะเดินไปหาเจ้าเจ้าบนเตียงนอน นี่แหละถึงกู